อ้าวสวัสดีครับที่สวนชมพู่ครับทิมจันทร์ อากาศเย็นๆอ้าวอาจารย์มาทำอะไรในกอกล้วย อ๋อจะทำไปไอ้นี่ใบตอง อืมวัยรุ่นใบตองครับอาจารย์ขึ้นไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะทำวัยรุ่นใบตองครับ เห็นดังแกรกแม่ เดี๋ยวไม่ทันกระแสครับวัยรุ่นใบตองอาจารย์จะเล่นวัยรุ่นใบตองแล้วครับอืมนี่ครับ ทีมงานนักล่าตัวเองก็เอาเผาใส่เรือมาจะเต็มลำแล้วนะครับนี่ครับสวนชมพู่ครับดูเนี่ยคลองไม้ครับ นี่ถัดไม้สวนแล้วครับ โอ้รีวิวต้นมะพร้าวให้ดูโหสวยงาม เนี่ย นี่ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับคลองไม้ครับ อาจารย์ก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ จะถึงยอดแล้ว นี่เลยครับ สวัสดีครับยามกลางวัน แดดเย็นๆแดดร้อนๆนะครับสวัสดีครับ อืมแดดร้อนๆเย็นๆนะครับ เออ สวัสดีครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม อืม ที่รับชมอยู่นี่นะครับมา อ้าวหล่นมาลูกแล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์วัดเรา อาจารย์ผมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เสียงดังกึบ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 แล้วครับ เอาละครับมาแล้วครับเอา แกลกแกลกแกลกแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมชมใจเย็นครับรอลุ้นหน่อยครับ แสดงว่ามันเหนียว นะครับกรึบกรึบแล้ว เอาละขาดมาครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงครับ กระจาย นี่ครับท่านผู้ชม เราก็ใส่เรือกันแล้วนะครับเนี่ยเตรียมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตุ๊บแม่เป็นไงสวยงามวิ่งมันนี่แล้วครับท่านผู้ชมลงท่าไปเลยนี่โอ้โห โอ้โหไอ้รถของเก่าก็มาอีกท่านผู้ชม เราไม่มีมะพร้าวแล้วมะพร้าวเราใหม่ครับมะพร้าวเราไม่เก่าแล้วครับ แม่ อ่านะครับ ไอ้รถรับซื้อของเก่าก็มาครับแต่มะพร้าวเราใหม่ทุกลูกครับไม่มีเก่า นี่นะครับ อาจารย์เราก็เลื้อยมาครับ นี่ครับ เลื้อยลงมาแล้วนะครับอ่าสวัสดีครับ อ่ายามเย็นเย็น ยามเย็นเย็นร้อนร้อนๆนะครับร้อนร้อนเย็นเย็น สวัสดีครับ อืม